เอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวัสดีสวัสดีคนไทยที่ซื้อลมใหญ่นอกโร
ดึงเลยทุกคนอยากเห็น
ทุกคน อยากเห็นหน้าผมก็ลองจินตนาการหน้าผมกับลูกดูเอาแล้วกันนะครับผม
ไม่มีความส่วนคล้ายแกเลย ทุกคนไม่ต้องไปจินตนาการนะ มันไม่เหมือนพี่เนมเลย
เหมือน เอาละครับก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยแล้วกันเนาะคือวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาทยอยตอบคำถามที่หลายๆคนเนี่ยจะรู้ผมเนี่ยยังไม่ได้เฉลยชื่อลูกเลยจริงๆแล้วผมไม่ได้กะจะไม่เฉลยเว้ยผมแค่ลืมบอกและในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ดันไม่มีชื่อลูกตัวเองในนั้นและไหนจะคำถามที่ว่ามีปัญหาอะไรกับโรงบาลทำไมพี่เนมต้องกลับมาบ้านอ่ะผมก็ยังไม่ได้ตอบแล้วก็น้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายสำหรับคนที่ติดตามมันได้สักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะรู้นะครับแต่ว่าสำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกแล้วกันและหลายคนเนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะเลยว่าโตแล้วจะให้ลูกย้อมผมฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่ตอบคำถามที่คาใจทั้งหมดเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มในคำถามแรกกันเลยแต่ก่อนจะไปนะครับผมผมขอขายของหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะได้เอาไปเป็นค่านมลูกนะครับผมอ่านี่นะครับผมเสื้อ MNJ TV เปิดขายแล้วนะครับผมก็จะมีไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่ก็มีนะครับผมก็ลองทักเข้ามาถามดูก่อนนะครับผมที่แฟนเพจ MNJ TV นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับผมล็อตแรกเนี่ยใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับถ้าเราผลิตล็อตสองขึ้นมาราคาก็จะเป็นปกติราคาเนี่ยจะอัพไปเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งไม่ฟรีค่าจัดส่งเนี่ยก็จะประมาณหกสิบ บาทก็ตีไปเลยครับตัวหนึ่งก็แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าซื้อตอนนี้เหลือตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมจัดส่งฟรีด้วยนะครับก็อย่าลืมสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับวิธีสั่งซื้อเนี่ยก็แค่กดลิงก์ใต้คลิปที่เขียนว่าเพจสั่งซื้อ MNJ TV แล้วก็ทักเพจ MNJ TV เข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะ
พี่กีตอบโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขายช่องสักสามสิบวิแล้วกันนะครับ โอซูบูเป็นเวลาสามสิบวิเองเหรอเนี่ยโอเคโอเคโอเค ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิกห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาแบบเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะท่านผู้ชมครับผมเนี่ยได้ลงรูปของลูกผมเนี่ยไปในแฟนเพจ MNJ TV เมื่อวานนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งลงไปได้แค่สามชั่วโมงเองแต่ไลค์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครึ่งแสนแล้วนะครับผมก็นะครับทุกคนครับผมเนี่ยอยากให้รูปนี้เนี่ยถึงแสนไลค์ทุกคนช่วยผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากให้รูปนี้มันถึงแสนไลค์อ่ะมันเป็นรูปแรกของลูกผมอ่ะผมอยากให้ไลค์รูปนี้มันเยอะๆเอาสักแบบแสนสองแสนไลค์ได้ไหมครับทุกคนใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมฝากหน่อยละกันเข้าไปช่วยกดไลค์รูปนี้ให้หน่อยนะครับก็นะครับจากรูปนี้ที่ผมลงไปเนี่ยแล้วก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราเนี่ยไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าลูกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่จริงๆผมเคยบอกไปแล้วไง
ใช่ เคยบอกไปแล้วตั้งแต่ ตอนไหนที่เขาไปฝากครรภ์นะ
อืมนานแล้วก็คือนานแล้ว
ตอนสี่เดือนห้าเดือน
อืมผมเคยบอกไปแล้วแต่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็หลายคนก็ที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็สงสัยนะว่าลูกผมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ใช่ ให้เดา
ให้เดาให้เดาสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำไมมองดูหน้าเหมือนผู้ชายใช่ไหม
ผมจะบอกเลยนะครับว่าลูกผมเป็นลูกสาวนั่นเองนะครับผ
แต่หน้าเหมือนผู้ชายปะ
ม ไม่เหมือนนะ
เขาว่าไม่เหมือนนะ
ตอนยิ้มเหมือนพี่กี้มากคือแบบนอนน่ะคือตอนนอนด้วยกันเนี่ยคือผมมองพี่กี้มองลูกหลับพร้อมกันเนี่ยคือเหมือนกับเป็นพี่พี่กี้ในร่างก๊อปปี้ <laughs> แล้วแบบย้อนเวลาไปวัยเด็กเลยทุกคนครับอ่ะก็โอเคครับคำถามแรกก็ผ่านไปนะครับว่าลูกผมเนี่ยเป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
และคำถามต่อไปนะครับผมก็คือหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับผมจะมาบอกให้แล้วกันว่าทำไมผมถึงร้องไห้นะครับก็คือร้องไห้เนี่ยก็คือเรื่องปกติอยู่แล้วคือผมเนี่ยเป็นห่วงพิกกี้มากๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมสงสารพิกกี้ด้วยนะครับผมคือแบบเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบว่าต้องอยู่คนเดียวไหมคือเจ็บท้องแล้วอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกนะคือแบบแต่ปวดไม่หนักหมอก็มาช่วยแบบฉีดยาแก้ปวดให้ก็ดีขึ้นแล้วก็มาปวดหนักตอนตีสอง
อืม อืม
หนักเลย
แต่ว่าก็ได้คลอดจริงประมาณตีสี่อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบของหลายคนที่ถามเข้ามาว่าลูกพี่เกิดตอนกี่โมงนะครับผมก็ลูกผมเกิดตอนตีสี่สี่สิบห้านั่นเองนะครับผม
ใช่ แล้วก็ คลอดแบบธรรมชาติ
อืมคือตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าเราจะผ่าคลอดแต่ว่าคือพี่กี้อ่ะคือไม่ไหวแล้วคือก็เลยได้คลอดธรรมชาติแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจมาผ่าคลอดเนี่ยคือเราตั้งใจจะคลอดธรรมชาติอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเนี่ยเอ่อเป็นตามที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม
ใช่ คือตอนแรกอะที่ทำไมเราถึงคิดว่าเราต้องผ่าคลอดตอนแรกอะคุณหมอบอกว่าปากมดลูกไม่เปิดแต่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่คืออายุครรภ์อะมันถึงครบกำหนดแล้วค
อืมุ
ณหมอก็เลยถามว่าเราอะจะผ่าไหมเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานอะน้ำคร่ำมันจะน้อยแล้วจะทำแบบให้ลูกแบบไม่ไม่ไม่สมบูรณ์อะ
อืม
อืมเราก็เลยเลือกที่จะผ่าคลอด
อืมอืม
คือเราจะเลือกที่จะผ่าคลอดวันที่สิบแปดแต่คือผลตรวจของเขาอะยังไม่แน่ชัด
อืม
ที่ตรวจโรคอะคือรอผลตรวจอยู่สองวันแต่คือกี้ปวดท้องตอนวันที่สิบเก้าพอดีอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้คลอดแบบปกติเลย
อืม อืมผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราเนี่ยจะคลอดลูกได้คุณแม่ต้องตรวจโควิดก่อนแล้วผลตรวจของคุณแม่เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับผมก็เลยยังไม่สามารถทำคลอดได้แต่ว่าพี่กี้อ่ะดันปวดท้องคลอดระหว่างกำลังรอผลตรวจพอดี
ใช่
และเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันก็เลยต่อไปที่ว่าผมเนี่ยได้ไปที่โรงพยาบาลแล้วผมเนี่ยก็ไปที่แผนกแผนกนึงนะครับซึ่งเป็นแผนกก็อยู่หน้าโรงพยาบาลนั่นแหละผมก็เลยเนี่ยแจ้งกับทางพยาบาลตรงนั้นไปว่าพี่กี้เนี่ยผลตรวจโควิดเนี่ยยังไม่ออกมายังไม่แน่ชัดเขาเนี่ยก็เลยต้องทำเป็นเคสประมาณว่าเคสพิเศษซึ่งเราเนี่ยต้องแยกห้องอยู่หรือว่าเราต้องดูแลคนละแบบกับคนธรรมดาที่ท้องธรรมดา
ใช่เข้าห้องไอซียูเลย
อืมคือเขากันเหมือนพี่กี้เป็นโควิดเลยนะครับผมอันนี้คือผมเข้าใจได้คือผมไม่ติดอะไรหรอกก็คือเข้าใจว่าการดูแลมี มาตรฐานความดูแลแต่สิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยก็คือว่าการบริการของเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสำหรับผมนะเขาอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าความรู้สึกของของผมตอนนั้นทุกคนรู้ไหมว่าผมตกบันไดนะครับผมผมตกบันไดขานี่แบบเจ็บมากแต่ผมลืมตรงนั้นไปเลยเพราะว่าผมเป็นห่วงพิกกี้กับลูกมากๆเว้ยเขาอาจจะถามปกติแต่ด้วยน้ำเสียงของเขาอ่ะมันสื่อให้รู้ได้เลยว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจนะครับผมเอาง่ายๆคือพนักงานตรงนั้นผมใช้คำว่าพนักงานตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยตั้งแต่ผมไปตั้งแต่แรกเนี่ย
เจ้าหน้าที่
ยัน ยันถึงตอนนี้น่ะคือดีหมดทั้งแผนกหมอแผนกคลอดแผนกอะไรแผนกการดูแลที่อยู่ที่ห้องก็ดีดีหมดนะครับผมแผนกการเงินอะไรดีหมดเลยแต่ว่าติดแค่ตอนช่วงนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยแค่เขาปฏิบัติไม่ดีกับผมเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็มีรอบที่เขาเนี่ยเห็นพี่กี้ออกมาจากห้องฉุกเฉินเพื่อจะไปแยกห้องใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย คือผมเนี่ยก็มองพี่กี้อยู่ที่เขาเดินคู่กับพยาบาลแต่พยาบาลคนที่เขาเดินผ่านผมเนี่ยเขาก็ดันไม่ได้เรียกผมหรือว่าไม่ได้พูดอะไรกับผมเลยผมก็เป็นห่วงพี่กี้เนาะว่าพี่กี้จะไปไหนเนาะอะไรเงี้ยผมก็เลยเดินกลับไปที่ห้องฉุกเฉินอีกทีแล้วก็ถามว่าพี่ครับผมเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับแล้วแฟนผมเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องรออะไรบ้างอะไรประมาณนี้แหละผมจำคำพูดที่แน่ชัดไม่ได้แต่ผมถามประมาณนี้พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยเขาก็ยืนอยู่ในเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็บอกว่าต้องรอต้องรออะไรเงี้ยแต่คือเขาเขาพูดเพราะนะเขาพูดคะพูดอะไรแต่ว่าเขาใช้น้ำเสียงทุกคนเข้าใจคำว่าน้ำเสียงที่เรารู้ได้เลยว่าเขามันไม่พอใจเราอะเสร็จแล้วก็มีพนักงานตรงนั้นคนหนึ่งก็ยืนเท้าเคาน์เตอร์เขาเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วก็หันมาคุยกับผมอย่างเงี้ยคือเหมือนผมยืนอยู่ตรงพี่กี้อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เท้าเคาน์เตอร์แล้วหันมาคุยกับผมอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้น้ำเสียงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาไม่เข้าใจหัวอกผมเลยที่ผมเดินเข้ามาถามเนี่ยคือผมเป็นห่วงแฟนถ้าผมแบบถ้าบอกว่าให้ผมกลับบ้านไปก่อนเนี่ยผมก็กลับได้แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ได้มาบอกผมผมก็เลยเออเข้าไปถามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่รวมถึงที่แม่ได้เจอด้วยนะครับผมแม่ผม เอ่อไปกับอยู่กับกี้ตั้งแต่แรกไปพร้อมผมนะครับผมแต่แม่เนี่ยอาสาอยู่เฝ้าพี่กี้แม่ผมเนี่ยน่าจะปวดท้องฉี่ตอนที่กี้เนี่ยเข้าไปรอรอคลอดตอนตีห้าผมไปรับแม่กลับบ้านแม่ยังไม่ได้ฉี่เลยครับแม่ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมโกรธมากนะครับผมอันนี้คือผมแค่พูดไปเฉยๆแต่ว่าผมเนี่ยก็โอเคไม่ถือโทษโกรธแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นหน้าลูกผมก็หายหมดทุกอย่างแล้วคือผมรีวิวตามตรงที่ผมเจอมาไม่ได้แต่งเติมสีหรือไม่ได้แบบทำให้คนไปเกลียดโรงพยาบาลเพิ่มเลยคือผมพูดเรื่องจริงทุกคำพูดที่ผมพูดออกมาเลยนะครับผมแต่เจตนาของเจ้าหน้าที่ผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่ผมเจอจริงๆแต่ว่านะครับผมผมเนี่ยก็ได้คุยกับทางโรงพยาบาลแล้วเหมือนกันนะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้ประชุมแล้วเขาก็จะปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นแล้วโอเคในเมื่อเขาปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับเราก็จะไปเอาอะไรอีกอะเราก็ไม่ได้จะเป็นคนที่แบบโกรธฝังใจอะไรขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคลิปลูกด้วยผมก็ไม่อยากให้มันมีอะไรที่ไม่ดีอยู่ในคลิปที่ผมร้องไห้เนี่ยก็มีสองประเด็นก็คือผมเนี่ยเป็นห่วงพิกกี้นะครับสองก็คือผมโดนทำร้ายจิตใจมานะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นคำถามที่ตลกมากๆเลยว่าพี่เนมพี่เนมจะให้ลูกผมสีฟ้าหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วโตมาก็ต้องผมสีฟ้าอยู่แล้วนะไม่ได้เชิงแบบว่าบังคับทุกคนแต่คือถ้าถามว่าจะให้ทำไหมก็คือคงจะให้ทำแต่ก็ต้องดูอายุเขาด้วยนะครับว่าอายุเขาสมควรหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ต้องดูด้วยว่าปิดเทอมหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับผมก็หลายเรื่องแต่ว่าถ้าถามว่าเขาอยากทำก็ให้ทำหรือว่าเขาอยากทำสีอะไรก็ปล่อยเขานะครับผมแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยแล้วก็อีกเรื่องนึงผมอยากจะแบบแบบใส่หน้าคนถามมากเลยนะก็คือถามมาได้ยังไงอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยอะว่านี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เลยเนี่ยเขาบอกว่าพี่เนมครับลูกพี่ฟันหายไปไหนเอ็งอยากฟันหายไหมล่ะอืมลูกพี่อะฟันยังไม่ขึ้นแต่เอ็งอะจะฟันหายนะอืม
ถามว่า ผมด้วยผมด้วย
เออลูกพี่แล้วเออผมผมหายไปไหนเอ้ยแต่ผมพี่ผมคิดว่าลูกผมพอค่อนข้างที่จะผมมีผมนะ
เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมติกินเผ็ดลูกต้องไม่มีผม
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นความเชื่อว่าถ้ากินเผ็ดลูกจะผมน้อยแต่หลักวิทยาศาสตร์ไม่รู้
เป็นความเชื่อ
<laughs> อันนี้หลักความเชื่อล้วนๆนะครับผม
ใช่
อ่าแต่ว่าอาจจะมีหลักวิทยาศาสตร์แต่เราไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันก็บอกแล้วกันว่าลูกผมยังฟันไม่ขึ้นนะจ๊ะเออ อ่ะมาสุดท้ายแล้วนะครับผมผมได้โพสต์รูปนี้ไปในเอ่อ เฟซบุ๊ก นะครับผมว่ากิจกรรมทายชื่อลูก MNJ TV เหตุการณ์ในภาพนี้เนี่ย spoil ชื่อลูกของพี่เนมนะแล้วก็ใครที่ตอบถูกเป็นคนแรกเนี่ยก็จะแจกเงิน หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมทายซิชื่ออะไรพิมพ์ได้คนละหนึ่งชื่อนะครับผมพิมพ์เกินหนึ่งชื่อก็ตัดสิทธิ์เชื่อไหมครับทุกคน สามพัน กว่าคอมเมนต์เนี่ย
ไม่มีถูกเลย
ไม่มีถูกเลย <laughs> แล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้ spoil มั่วอะไรเลยนะคือผม spoil แบบตรงมากแต่ด้วยความที่คนที่ติดตามผมเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นสายอนิเมะทุกคนเขาก็เป็นสายแบบธรรมดาดูเกมแต่ว่าผมเนี่ยเป็นสายอนิเมะด้วยเกมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมการ์ตูนที่ผมชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งผมเคยบอกไปหลายคนแล้วว่าคือหนึ่งเลยคือโตเกียวกูนะครับอันดับสองเนี่ยก็คือ Attack on Titan นะครับผมที่ผมชอบมากๆนะครับและสองเรื่องนี้ก็จบไปแล้วผมเนี่ยก็เลยได้ชื่อลูกมาจากการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั่นเองนะครับลองมาดู spoil กันนะครับผมในนี้จะเขียนว่าลูกพี่เนมชื่ออะไรอ่ะกรีชาเนี่ยคือเป็นพ่อของพระเอกนะครับนี่คือพระเอกนะอันนี้คือพ่อของพระเอก
พระเอกคือใคร
พระเอกคือเอเรน
อ่า
อ่ะมีคนหลายคนทายว่าชื่อเอเรนมาเยอะมากนะครับผมพ่อเนี่ยก็เลยพูดกับเอเรนไปว่าอยากรู้งั้นเหรอแกกำลังจ้องมองอยู่นะครับผมเอเรนเนี่ยกำลังมองพ่ออยู่นะครับผมในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณพ่อของพระเอกเนี่ยกำลังจะไปขอยืมพลังของราชาไททันและคนที่ถือครองพลังราชาไททันตอนนั้นเนี่ยก็คือเฟรดาฟลีตนั่นเองนะครับผมแล้วพ่อของพระเอกเนี่ยก็ได้ไปกินเฟรดาฟลีตการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยการที่เราเนี่ยจะไปเอาพลังของใครมาเนี่ยก็คือต้องไปกินเขาแล้วพ่อของพระเอกเนี่ยก็กำลังจะไปกินเฟรดาฟลีตเพราะว่าพ่อพระเอกเนี่ยจะเอาพลังของราชาไททันมาให้พระเอกนั่นเองเพราะฉะนั้นพระเอกเนี่ยกำลังจ้องมองอยู่ก็คือจ้องมองพ่อพระเอกที่กำลังจะไปกินเฟรดาฟลีตเอาง่ายๆก็คือพอพ่อพระเอกกินเฟรดาฟลีตเข้าไปซึ่งมีพลังของราชาไททันเฟรดาฟลีตเนี่ยก็จะอยู่ในร่างกายของพ่อพระเอกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมลูกของผมเลยชื่อว่า เฟรด้านั่นเองนะครับผม น้องเฟรด้าอ่าคือผมก็ spoil อย่างชัดเจนนะว่าเหตุการณ์ในภาพนะครับผมเหตุการณ์ในภาพนะครับผมอ่าหลายคนก็ทายว่าน้องกรีชาน้องซีกน้องเอเลนอ่ะอะไรไปมากเลยเอเลนเยอะมากนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ดูอนิเมะนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าลูกผมชื่อน้องเฟรด้า
เอเลนเยอะ
เย้ไม่มีใครทายถูกเลยแม่ โอเคครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยวิดีโอที่ตอนนี้ลูกผมอยู่ในห้องนะครับกำลังหลับอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่าลูกผมอยู่ยังไงนะครับตอนนี้เอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและผมเนี่ยสัญญาว่าจะดูแลลูกผมให้ดีที่สุดแล้วก็จะดูแลพิกกี้ให้ดีที่สุดด้วยนะครับแล้ววันนี้นี่ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับที่เราสัญญากันไว้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์รูปผมให้ถึงหนึ่งแสนไลค์ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะในแฟนเพจนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะโอเคบ๊ายบายครับผม โอเคครับทุกคนครับเมื่อกี้เพิ่งอัดคลิปเมื่อกี้เสร็จ
ห้องรกหน่อยนะ
ลุกอยู่แล้วเรามีลูกก็ต้องลุกอยู่แล้ว
ตับปุ๋ยอะ
ตอนนี้ก็ต้องใส่ผ้าอ่า ข้อดีของผมก็คือว่าตอนนี้ผมใส่หน้ากากเลี้ยงลูกนะครับพี่กี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะหายใจไม่ออกแต่ผมอะชิวเพราะผมใส่หน้ากากปกติอยู่แล้ว บ๊ายบายนะ น้องเฟรด้า
เฟด้าหลับแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs>